เอาละฮะสวัสดีครับ
H Q, this is Alpha Leader.
เรียกศูนย์นี่คือหัวหน้าทีมอัลฟาผมต้องการตำแหน่งของเอดาวอง
New location on Ada Wong. This is H Q.
นี่คือศูนย์เราเจอ
We've got the location for you.
ตำแหน่งแล้ว
Ada Wong has left the city and is heading south for the harbor.
เอดา วองออกจากเมืองและมุ่งหน้าไปที่ท่าเรือทางใต้ โอเค เราอยู่ที่ประเทศจีนเนื้อเรื่อง
Repeat, Ada Wong is heading south for the harbor.
ขอย้ำเอดาวองอยู่ที่ท่าเรือบาบาบา
They're throwing a party for me, and I'm not even there yet.
เขากำลังจัดงานเลี้ยงให้ฉัน แต่ฉันยังไม่ถึงนั่นเลยโอ้ยอย่าเพิ่งรีบจัดที่เจ้าตัวไม่ถึงงานสิ โอเค แต่เราอยู่ที่ประเทศจีน ซึ่งเนื้อเรื่องตอนนี้คือเชื่อมกับลีออนและเรียบร้อย แต่ไม่ใช่เมืองทาชิแต่เป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งโอเคเมื่อกี้อ่านไม่ทัน <laughs> มัวแต่อ่านซับอยู่เฮ้ย อะไรอ่ะสนามเด็กเล่นหรอ เช็คสัมภาระ เล่นได้ไหม อ้าว แล้วแค่ข้ามอย่างเดียวอะไรวะ แล้วเนี้ยชิงช้าเล่นเรียกว่าอะไรวะสไลเดอร์ เล่นได้หรือเปล่า อ้าวเล่นไม่ได้หรอเฮ้ยนี่ไง เล่นได้ ใช่ไหม วี่โอเค สวยแล้วเอด้าไป <laughs> เธอสวยแล้วเธอสวยที่สุดในบรรดาในบรรดาตัวละครทั้งหมด ไม่ได้อวยเท่าไหร่ <laughs> ไปอีกส ชิบ อ้าว วิพี่ถือดาบ อะไรเนี่ยโหจะมาต่อตัว พี่ถือดาบครับสวัสดีไม่เจอกันนานเลยเอาไปหนึ่งช็อต ซนตึกพิทักษ์โลกไปหนึ่งหนึ่ง สวัสดีจ้า โอ้ยเอ้า ตัวมีลินนี่ยังชอบเลยเอาไปเลยเหยียบท้องเต็มๆตายซะ รับฟังด้วยแต่ดาบอีกโอเค ก็โอ๊ยสะดุดขอโทษนะ รีโหลดก่อนเอิบเอิบ
These are the same kind of soldiers I saw in the sub.
เดียวกับทหารที่ฉันเจอในเรือเลยเอ้ย เอ้ยอะไรอะไรอะไรเสียงอะไรตกใจหมดเลย ทีละคนได้ไหม อ่ะให้โอกาสแก้ตัวมาเลย นี่เคาน์เตอร์ไงเอาไปเลย อือทุบด้วยสันปืนตายซะ โอเคกินยาหนึ่งกลุ่ม โอเคจนนี้ต้องไปกระสุนสักหน่อยละ โอเคใช้ ยีพกก่อนละกัน ตรงนี้เฮ้ยนี่ไงกล่อง ห้ามพลาดโอเค skill point ขอบคุณนะช่วยได้เยอะเลย โอ้ย โอ้ยโอ้โห มีมาเสริมอีกสอง ขวดตัวอย่างอลังการโอเค ก็คือยืนดู แย่หน่อยนะที่ไม่ชอบตอนกลางคืนในเมือง ไม่ชอบเลยแหละ เฮ้ย อะไรฟันก็ไม่โดน นี่ไง เอาไปเลย อือส้นตึกพิทักษ์โลก ตายไปซะ รับของด้วย ขอบคุณครับ มีของแบบดีๆสักหนึ่งไหม หนึ่งความอร่อยอย่างเช่น เฮ้ยสเปรย์อะไรแบบนี้ ไม่มีกล่อง อุ้ย ถ้านูขอบคุณนะ ก็ซอยนี้ ซอยนี้มีกล่อง โอ้ sniper โอเค sniper นะ เอาดิครับ เฮ้ย เอาโอ้โห เคาน์เตอร์ไปโดน เอาตีมาใหม่ ให้แก้ตัวอีกรอบหนึ่ง เอาไปเลยทั้งคู่ซะ โอเค ประทับด้วยพันท้าย พันท้ายที่ไม่ใช่น้ำจิ้ม อือ เอาไปอีกเลยจ้า เอือ เอาไปอีกหนึ่งพันท้ายความอร่อย ตอบพร้อมด้วย ขอบคุณครับ อันนี้อะไรก็ได้ โอ๊ยสะดุด เฮ้ย First aid spray thank you ขอโทษนะ เดินข้ามไปพักเลยฮะ เฮ้ย ได้ยิน ไม่ใช่ได้ยิน ได้เห็นกระสุนเปิดประตู เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อน ไอ้พวกเล่นปืน เล่นปืน เล่นปืน เฮ้ย มันเจ็บแขน เจ็บแขนเข้าไป ประทับที่หน้า แล้วก็สันปืน อ้าว มันงอก โอ้ย ตัวนี้มีของให้เก็บไหม โอเค เตรียมลูกธนูระเบิด รอไว้เลย อ่ะ พี่จะงอกไหม เฮ้ย งอกว่ะ มันงอก โอเค ยิง หลบ อ่าไง อ่า ล่วง เอาไปอีกหนึ่งความอร่อย หลบเสา มองไม่เห็นสินะ อือ ตายหรือยัง แอะ ตัวอะไรวะเนี่ย มันมี มันยืนสองขาได้ด้วยอ่ะ มันแอบน่ารักในตัวนั้น <laughs> คิดเองหรือเปล่า คือมันยืนสองขาได้ ถ้า ถ้ามันแบบไต่สีขาก็น่ากลัวหรอก มันยืนสองขาไง เออ โอ๊ย โอ้โห มีคนยิง เฮ้ย อย่ามาเอาปืนสู้นะ เออ พวกนี้ ตลาดเขายิงกันในตลาดเหรอเนี่ย น่ากลัวจังเลย ไปเลยกว่า เอ๊ะ ถืออีพกไว้ เฮ้ย อ้าว ใช้ปืน ไม่ใช่ปืนเหรอ เอาไปเลยประทับที่หน้า เฮ้ย มานี่อีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย อย่าเล่นปืนใหญ่ ไม่น่ารัก เดี๋ยวนะหลบก่อน ข้างหลังก็มา ไม่เล่นแล้ว ไปดีกว่า ไป จิ๊บ โดดข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งอย่าอลังการ โอ้ เอ๋ เอ๊ะ ทำไมมันเลื่อยออกมาจาก โคคูน เลื่อยออกมาจากดักแด้ เฮ้ย โอ้พี่ถือเลื่อย โอเคไปดีกว่า พี่เลื่อยยังกลับมาในภาคนี้สินะ โอ้โหดูด้วยโอเค ศัตรูตัวใหม่ ไม่ศัตรูตัวเก่าที่ดีไซน์ใหม่ไป เอด้ามาแล้ว ตั้งแต่ภาค สี่
Chainsaw, huh? How elegant.
เลื่อยเลยนะฮะ งดงามอะไรอย่างนี้ อย่าไปชมมัน ด้วยทีละตาเลยนะโอ้ยหล่น อ๋อ โอ้ยอย่าอย่าหล่นไปได้โดนฟันคอแน่ โดดโอเคเลี้ยวขวา มุมกล้องทุเรศมาก ไป สไลด์ อ้าวไม่โดดด้วย โดดไป โอเค เฮ้ยหล่น อย่าเพิ่งหล่นสไปเดอร์แมน ว้าว ไม่ให้เข้าล็อก ล็อกประตูให้ด้วยเป็นไงเดี๋ยวยุ่งเข้าไปดีกว่า อีกโซ เฮ้ย ถึงแล้ว ถึงที่ไหนไม่รู้ โอเคเฮ้ยมีซอมบี้อยู่ข้างล่างด้วยขอยัดเป่าทีละตัวหนึ่งสอง เพราะว่า เราอยู่ข้างบนเราได้เปรียบ อยู่ตอนนี้อยู่ ลงไปข้างล่าง เราต้องลงไปข้างล่างปะเนี่ย
China too now. Look at this mess.
ไชน่าก็ ด้วย
The whole world's gone mad.
ดูนี่สิทั้งโลกคนโกรธแน่แล้ว ไชน่าคือจีน หัวอ้าวยิงไม่โดน เฮ้ย อยู่เฉยๆสิโอเค สวัสดีจ้าเอาไปเลย คนละเม็ดจัดให้ลดค่าไป ลงไปข้างล่างก่อน เก็บของ ของที่จำเป็น โอเค เก็บ เฮ้ยเอาดีครับเฮ้ยมีขวานติดที่เสื้อด้วยยืมหน่อยสิ ประดับที่หน้าเลยละกัน โอเค เฮ้ยอ้าว เจออีกแล้ว อือช่วยนะส่งเคราะห์ให้เสยหน้าคุณหนึ่งที เฮ้ยอะไรเนี่ย เอาเอาด้วยเหรอโอเคเอาด้วยนะเอานี้เลยละกัน ประทับที่หัวตายไปซะ นี่คืออะไรอู้ skill point thank you สำรวจ โอ้ยของเต็มของเต็มได้ยังไง อะไรที่เกินมาสุน sniper นี่เองเฮ้บเฮ้บ โห ขาดตั้งหนึ่งนัด ไปถึงเกินมาหนึ่งนัด เก็บ แอะตื่นรู้เลยว่าต้องตื่นประทับที่หน้าเลยละกันโอเคได้ช่องเพิ่มและหนึ่งอีกหนึ่ง มาเลยสมุนไพร เก็บแก้งกิวผสมเลย ได้ใช้แน่ๆ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหยังอยู่อีก อ่ะ เฮ้ย ทำไมกุญแจที่อยู่ตรงนั้นน่ะ
That wasn't very nice.
อะไรเนี่ย
You shouldn't take things that don't belong to you.
ได้ไม่ น่ารักเลยนะ ไม่ควรขอคนอื่นไปสิ อือ อืมเอาไปเลยหกนัดล้วนๆลูกซองลูกซองเป่า เฮ้ยเดี๋ยวจุดอ่อนจุดอ่อนที่เลื่อยมัน โอ้โอ้เออโอ้โอ้โอ้อะไรเนี่ยพวกข้างล่างด้วย เอาไปเอาไปลบ อย่าอยู่ใกล้มันนานมันน่ากลัวโอเคขึ้นข้างบนก่อน มีพวกกิกกี้ตามท้ายมาด้วย เย้ง ขึ้นมาสิเอาปะล่ะเอาอีกไหม อุ้ยตาย โอ้โหเอาว่ะแต่อย่างรวดเร็วไม่น่าเชื่อเลยจริงๆระเบิดไปใช่สักลูก อย่าคานมา โอ้โหพวกมันคลานอย่างยัวเยี้ย เออ เอาไปเลยคนละหัว นี่เลย เฮ้ยกระสุนหมด อ้าวซ่อนตึกไปละกันกระสุนหมดแล้ว กุญแจเฮ้ยไม่น่ารักเลย ทีหลังอย่าขโมยของคนอื่นอีกนะ Reloading หมดแล้ว โอเคทางสะดวก ไขกุญแจ ฮุช โอเค reload กระสุนรอไป ไป เข้าบนต่อ ชึบ วิกลองขอกระสุนขอบคุณมาก Reloading เย่ ไรเฟิลมีอยู่ห้านัดเองเหรอ ถือ crossbow ไว้อุ่นใจ เฮ้ยรถเมย์ มีรถเมย์ ขอร้องเหอะ ไม่ตายจริงเหรอวะกูไป ละ
I didn't come halfway around the planet to play games.
ฉันไม่ ได้มาเพื่อ เล่นเกมนะ ไม่ได้มาขึ้นรถเพื่อเล่นเกมนะโว้ย อ้าว หายไปไหนแล้วอะ เอ๊ะเหรียญ เหรียญ โอ้โหเป้าอย่างใส่ไม่ยิงแล้วกัน เอ้ยหลบก่อน เกือบ โอ้ยโอ้ยตกใจหมด ขึ้นมาเลยบอกเลยว่าตรงนี้จะไม่ยิง โดนใส่ยิงยาก เออยิงไปหนึ่ง ลบ โอ้โห ฉิวเฉียด reload กระสุนเข้ามาเลย เข้ามา เราเราไม่ควรยิงวะเราควรยิงวะวะไม่รู้แต่หลบก่อน อือสไปเดอร์แมน เอาเซ่เอาเซ่เอาเซ่ บอกเลยว่ากินได้ทั้งวัน อยู่นี่ไอ้เง่านี่เร็วมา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  ไปแล้วไปดีกว่า ข้อร้องนี่กี่ตัววะเนี่ย
All right, fine.
อ๋อ โอ เคงั้นก็ได้
I guess I could spare a few more minutes for you.
ฉันพอ มีเวลาให้แกอยู่ มาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บของก่อนนะ ถามจริง skill point หมดเลย เอาไปหนึ่งลูกสะสมมานานแล้ว เดี๋ยว โอ้โห ต้องปาดัก อืมปาดัก เอาไปเลย ตั้ม ขอกระสุนหน่อย เอาไปอีกลูก กูมีเยอะ มันเลยมาแล้วเพื่อน โอเค โดดพลาดด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ระเบิดไฟดีกว่า เอาไปเลยเฮ้ โอ๊ยยิงไม่โดน นี่เลย เอาไปอีก แน่ๆ ถ้า ข้อฟันเร็วกว่านี้ก็น่าจะฆ่าได้อยู่หรอก ฟันช้าไงไอ้ง่าว ยิง เฮ้ยมัน มันกระโดด โอเคสวนไป ใจเย็นก่อนนะทุกคน หัว หัว เจ็บไหมล่ะฮะ ไล่ตาคนอื่นแบบสึกมากไหมฮึ หลบก่อน อยู่ห่างๆมันไว้จะปลอดภัย เฮ้ย มาละ เฮ้ย กด R เพื่อหลบ โอเค อะไรเนี่ยคือไทยเว้น spacebar โอ้โห เตะกะอากาศ โอ้โคตรเท่ เอาอีกไหมเอาอีกไหม เอาอีกไหม เออ ตายสักที โอเค ซีรีส์หรือยังเนี่ย เอาไปอีกลูก เอาอีก โอเค มันโดดแล้ว หลบ ไอ้ง่าว ไม่อยากจะปาระเบิดเลย แต่ก็เก็บไว้ก่อนเออ เฮ้ยยิงไม่โดน แน่ๆถอยก่อนดีกว่า รู้สึกไม่ปลอดภัย อย่าชิดมุมมาก นะสุดท้าย เก็บไว้ก่อนแล้วกัน หัว หัว
Alpha to H Q. We got a visual on Ada Wong.
อัลฟาเลขศูนย์เราได้ตำแหน่งเอดาวองแล้ว
We're in pursuit. This is H Q.
แล้วก็เราได้ตาม นี่คือศูนย์
Ada Wong has been spotted moving down the canal.
พบตำแหน่งเอดาวองอยู่ที่ คลอง
Charlie and Delta teams form a perimeter around Kucheng.
ชาลี และเดลต้าทีม
Repeat,
ล้อมเอา ไว้
Ada Wong has been spotted on the canal.
ขอย้ำเอดาวองอยู่ที่คลอง
Well, guess I'm heading for the canal.
เฮ้ งั้นต้องไปคลองแล้วแหละ อ๋อยหยุดได้ไหม อืม
I'm tolerant of playing cat and mouse.
อย่าเข้ามา เหนื่อยที่จะเล่นแมวกับหนูแล้วนะ โดนชนไปเอง แอะเอือ หวังว่าจะตายนะ สไปเดอร์แมน ท่าโคตรใช่
Almost there.
ใกล้ถึงแล้ว
Can't wait to meet this mysterious doppelganger of mine.
รอไม่ไหวที่จะ ได้พบกับ doppelganger ของฉันแล้ว ฝาแฝดของเธอ เช็คสัมภาระ แปดนัด ไว้เครื่องบิน อาฮะเครื่องบินของลีออน จำได้แม่น
Boy, somebody really wants this world to burn.
ใครบางคนอยากให้โลกนี้โดนเผาหรือไงเนี่ย ลิลี่วอน ลีออน โอเค สไปเดอร์แมนมาถึงตรงนี้ เราจะไป หา doppelganger ต่อ ฝาแฝดของเธอกำลังรอเธออยู่ ขึ้นไปเลย เปิดประตู เฮ้บ กระสุน thank you กระสุน ขอบคุณ โอ้ มาถึงแล้ว พร้อมกับ sniper คู่ใจของเธอ เฮ้ย สองคนนั้น ขอยัดซูมไปที่หน้า โอ้ว้าว
Sherry Birkin.
เชอรี่เบอร์กิน
And he must be the host of the C-Virus antibody.
เพราะเขาต้องเป็นพาหนะของแอนติบอดีของซีไวรัสสินะ โอ้พี่เลื่อย
Hmm, looks like they're not alone.
ดูเหมือนไม่ได้มาเพียงลำพังแฮะ บรรจุกระสุนเลงที่หัว มับเขาให้ โอ้โห เลือดพุ่งกระฉูด ถามจริงอึดมากเลยเห รอ
Guess the rookies could use some help.
เหมือนได้ไหมต้องการความช่วยเหลือนะ
I suppose I should return the kindness their parents showed to me.
ฉันว่าฉันควร ตอบแทนความเมตตาที่พ่อแม่พวก เขามีต่อฉันแล้วล่ะ
This is as good a time as any.
นี่เป็นเวลาที่ดีเลยแหละ <laughs> ไอ้ ตลกอะ ได้เวลาตอบแทนบุญคุณ <laughs> ประมาณนั้น คือ สองคนนั้นคือเชอรี่อ่ะบอกก่อนเชอรี่นี่คือ พ่อของเชอรี่ชื่อว่าวิลเลียมเบอร์กิน เป็น สัตว์ประหลาด จาก จากภาคที่สอง <laughs> แล้วเอดาก็โดนกระทืบภาคที่สอง <laughs> เอดามีภารกิจต้องต้องไปขโมย G ไวรัสจากที่ แลบของวิลเลียมเบอร์กิน ก็คือพ่อของเชอรี่เอง ส่วนคนที่สองก็คือเจค เจคมิลเลอร์ ลีออนได้บอกแล้วว่าเป็นลูกชายของอัลเบิร์ตอัลเบิร์ตเวสเกอร์ ซึ่งอัลเบิร์ตเวสเกอร์เนี่ยเอดาเคยไปทำงานให้กับอัลเบิร์ตเวสเกอร์ ก็คือพ่อของเจคนั่นเอง <laughs> เคยทำงานกันมาก่อนก็เลยแบบโอเค ตอบแทนบุญคุณซะหน่อยละกัน แต่พ่อของเจคคือมันชั่วไปหน่อย เอดาก็เลยไม่เอาละไม่ยุ่งดีกว่าถอยมา ทำกับองค์กรอื่น โอ้โหกระสุนเพียบมาก นี่ไง
Why is it that nothing stays dead anymore?
ทำไมไม่ตายสักทีนี่ เห็นเดอร์เรด้าโอเคผสมได้แล้ว มา จัดการมันเลยโอ้ยอะไรวะ ยิงก่อนยิงไอ้พวกริ้วล้อ เฮ้ยยิงไม่โดน นี่ quickscope ที่หัว โอเคเราไม่ต้อง quickscope ก็ได้เพราะว่า เราไม่ได้เจอกับตัว มีเวลายิงอยู่ reloading หนึ่งสองสามโอ้ตกใจหมด เฮ้ย นึกว่าเสียข้างล่างเสียข้างบนเหรออืม อย่ามา ยุ่งได้ไหมเนี่ย ลงไปเลย เกือบตายกินก่อนเลยงำ บรรจุ เฮ้ย เออ ยิง ยิง โอ้โหเชอรี่โดนรัวๆโอเค เฮ้ยใครใครเล่าอีกวะ อะไรเนี่ย โอ้ ระเบิดโอ้ยยังก็ตามขึ้นมาอีก ไอ้พวกลิ้วล้อ กิกกี้ทั้งหลาย ยิงที่หัวจะได้ตายทันที ยิงที่หัว ยิงโคตรแม่น เออ เชอรี่ เอาระเบิดไปกิน ให้อีกหนึ่ง ยืนแล้วกัน เฮ้ยใครเฮ้ยใครวะเนี่ย อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา โอ้โห เฮ้ยอย่าหลบดิ หลบจะยิงไม่โดน เออ ตายเหอะตายเหอะเออ ล่วงลงน้ำซะแหละ อ้าวสาวหล่น
I hope that's the last I have to see of him.
หวังว่าน่าจะเป็นตัวสุดท้ายนะ ไม่เอาอีกแล้ว รีโหลดก่อนเลย ไปแล้วไว้เจอกันนะสองคน
Wesker Junior
อ่าเวสเกอร์จู เนียร์
It's not easy working with the good guys, is it?
มันไม่ง่ายสินะที่ต้องทำงานกับคนดีเนี่ย ทั้งคู่ก็ ก็รู้สึกเขินๆตื้นเหมือนกันการทำงานคนดี แต่เจ๊กเจ๊กมัน มันไม่ชั่วเท่าพ่อมันเนี่ย พ่อมันชั่วกว่า เอ๊ะ ไป ทุบ โอ้โห ปรับต้องสองอันเลยเหรอ เกินไปมาก โอเคกระสุน ไปเลย เฮ้บ โอเค อยู่ที่ไหนวะเนี่ยอยู่ที่เครน เอด้าอยู่บนเครน เรือกระสุนก่อนงับ
Someone's coming back for more.
โอเคบางคนกลับมาเอาคืน ใครกันนะ ไอ้หมอนั่นที่อยู่ในใต้น้ำ นั่น โอ้ย เจ๊กขับเรือสิ ยืนทำอะไรอยู่ เอ็น พี ซี เอาไปไหนแล้ว นั่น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  นั่นแน่เห็นอ้าว เอามันวาร์ปมานี่ cutscene เรียกว่าอะไรสคริปต์ มานี่แล้ว ไอ้แดงๆยิงดักได้ไหมเนี่ย ไม่น่าได้ โอเค อยู่นี่ แล้วไปไหนต่อ นี่ไงแดงๆขึ้นมาแล้ว โอเคมันดักฟันเชอรี่นี่เอง
Ugh, these things are so hard to kill.
โอเคเอ็มวันนี้ตายยากชะมัดเออ กันนำ ไปที่หัว หัว เออ หัว ตายสักทีได้โปรด หนึ่งสองสาม โหลดทีละสองนัดหัว หัว ตายบ้างไหม ฮึ โอ้โหโดนไม่พัก อะไรเห็น แท่นเหล็ก กด spacebar เพื่อ
I think we've all had enough of you.
ฉันว่าเราควรพอกับมันสักที อ๋อยิงระเบิดใส่แท่งเหล็กทับแม่งเลยละกัน โอเคขับเรือสักทีไอ้เจ๊ก
Hope that's all she wrote.
Reloading โจทย์ด้วยนะเมื่อกี้นี้
These two would be in pretty hot water if I wasn't around.
สองคนนั้นคงได้เป็นอาหารปลาแน่ถ้าฉันไม่อยู่แถวนี้แซว น่าจะโดนตัดให้ขาดเลยชับชับชับ
Worst boat ride since the Titanic.
นั่งเรือรี่มันแย่ตั้งแต่ไททานิกเลยนะ กลับมาอีกแล้วตาเขาเรียกร้อง โอ้ย
Time to save the day again.
ได้เวลาช่วยโลกอีกแล้ว
Poor little Sherry.
เชอรี่พน่าสงสาร
All the monsters love to chase.
ทำไมสัตว์ประหลาดต้องชอบไล่ตามเธอจังนะ เจมาช่วยแล้วน้อง มับ ได้จับท้องเชอรี่หนึ่งทีอิจฉาเอดาจัง โดนปั่นไปซะไอ้เง่า แวบพึบมาส่งแล้วนะบ๊ายบาย อืม
This is Piers Nivans.
นี่คือ พี เอส New Van เอด้ากำลังมุ่งไปทางใต้ท่าเรือทหาร แนะนำว่าให้ทุกคนเตรียมพร้อมเอาไว้ โอ้กำลังไล่ล่ากันเลยนะ
It's like a Raccoon City reunion.
หวนคืนสู่ Raccoon City จนได้ อืม ทั้งสองคน กำลังงง อยู่
Catch you two later.
ไว้จับสองคนทีหลังนะ เราเรื่องต้องไปเคลียร์กับไอ้ฝาแฝดของเราต่อ โอเคเช็คสัมพันธ์ละ มีสิบนัด ไป ฮึช ยา วิ่งไปเลย โอ้โห อยากได้เครื่องนี้มาเล่นที่บ้านจัง
Now that's the way to travel.
โอเค ได้เวลาไปเที่ยวละ ได้เที่ยวสักทีเอด้า ไป อะไรอะ โอ้ เจ็ตสกี เออ เจ็ตสกีเหมือนภาคสี่ แต่ก็รีห้อกัน จบแล้ว โอ้ chapter นี้สั้นจัง โอเค ไว้เจอกันใหม่ภาคหน้านะครับผม อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะ ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย